ของศูนย์ปฏิบัติการที่ 4 นะครับ กองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในได้ นะครับในการพิทักษ์ทรัพยากร ป่าไม้นะครับ ในการลาดตระเวนป่าไม้หรืออะไรต่างๆ ถ้าพวกเราไม่ให้ความร่วมมือเรื่องต่างๆมันก็ไม่ประสบผลสำเร็จนะครับ คือเราต้องยอมรับความจริงว่าการตั้งกรมป่าไม้หรืออะไรก็แล้วแต่นะตั้งแต่อดีตที่ผ่านมาเนี่ย พูดง่ายๆป่าก็ลดลงทุกปีทุกปีนะครับ อาจจะเนื่องจาก คนมันมากขึ้นหรืออะไรต่างๆในการบุกรุกพื้นที่หรืออะไรต่างๆมันก็เป็นเรื่องธรรมดา แต่ว่าเราจะทำยังไงกัน นะ ทำไงก็ได้ที่จะ รักษาป่าที่มันยังมีอยู่ให้มัน เหลือเท่าเดิมหรือมากขึ้นนะครับในการปลูกป่าหรืออะไรก็แล้วแต่ ถ้าเจ้าหน้าที่เรานะครับ ไม่ให้ความร่วมมือหรือทำงานไม่เต็มที่มันก็จะรักษาไม่ได้ นะฉะนั้นก็เห็นใจนะทางเจ้าหน้าที่ทุกคน เพราะว่าเราอยู่กับชาวบ้านอยู่กับชุมชน มันกระทบกระทั่งอะไรต่างๆมันก็ต้องมีแต่ว่าเราก็ต้องยืนหยัดในการรักษา ในการบังคับใช้กฎหมายอะไรต่างๆนะครับ เราอยู่กับชุมชนนะครับกฎหมายใหม่ที่ออกมาเนี่ยเราก็ต้องชี้แจงให้ชาวบ้านเราเข้าใจว่า มันมีกฎหมายอย่างโน้นอย่างนี้ขึ้นมานะอะไรต่างๆนะครับถ้าเรา คือเราต้องพูดง่ายๆเราต้องทำงาน นะครับเราอยู่เราเป็น พูดง่ายๆ อุทยานต่างๆก็ทำงานเป็นอิสระเป็นอะไรต่างๆไปหูไปตามผู้บัญชาต่างๆแต่ว่า ถ้าผู้กำหน่วยหรือ เจ้าที่เราปฏิบัติตามของกฎหมาย มันก็จะรักษาป่าได้ ก็ขอเป็นกำลังใจนะสำหรับเจ้าที่ทุกท่านนะครับ ทางกรมรักษาความมั่นคงภายในจังหวัดมุกดาหาร ก็จะติดตามเรื่องอะไรที่มีอะไรที่จะให้ นะทางกรมน รับทราบเรื่องอะไรต่างๆก็พร้อมที่จะช่วยเหลือเรื่องอะไรต่างๆนะครับถ้าเราสามารถช่วยได้ เพราะว่ามันก็เป็นงานของ กรมการรักษาความมั่นคงภายในอยู่แล้ว อันนี้เราก็จะทำงานร่วมกันนะครับ ก็จะไม่มีอะไรมาก สำหรับผมนะครับก็ เพิ่งย้ายมาอยู่ได้ประมาณสัก6 เดือนนะ <laughs> ก็เป็นเพื่อนกับแม่ทัพคนปัจจุบันและคนเก่านะ โทธัญญาพลโท พลเอกธัญญาพลโทธเนศนะ แล้วก็พบพื้นที่ก็เป็นเพื่อนกัน ฉะนั้นการประสานทางหน่วยงานเรื่องต่างๆไม่น่าจะไม่มีปัญหา นะครับ ก็ <coughs> คิดว่าก็ทำงานด้วยความเรียบร้อยนะครับ ส่วนปัญหาอื่นนะครับ ที่ทางผู้บรรยายได้บรรยายสรุปรายงาน ก็อยากขอเรียนถามนะครับว่า มันมีปัญหาในการบุกรุกพื้นที่ไหม เดินขึ้นไปทำร่องทำไร่อะไรต่างๆมีไหม ไม่มีนะ
ตรงครับนะครับหนึ่งก็คือ ตรวจติดตาม แผนแม่บทนะครับ แล้วก็ทรัพยากรธรรมชาตินะครับ ก็เราก็มีอยู่สองแผน
ให้ทางเจ้าหน้าที่นะคะ น้องที่รับผิดชอบในเรื่องเกี่ยวกับระบบข้อมูลนะคะ การลาดตระเวนเชิงคุณภาพให้
PATROL นะคะย่อมาจาก Spatial Monitoring and Report Tool นะคะ คือระบบการลาดตระเวน ในพื้นที่ป่าอนุรักษ์อย่างเป็นระบบเพื่อเพิ่มประสิทธิภาพในการป้องกันปราบปรามและการจัดการพื้นที่โดยการประยุกต์เทคโนโลยีสารสนเทศภูมิศาสตร์ เพื่อการวางแผนการเก็บข้อมูล วิเคราะห์ประมวลผลในมาตรฐานเดียวกันนะคะ หน้าตาของ 67 ไร่นะคะ คิดเป็น 50.10 ตารางกิโลเมตรค่ะ มี 2 หน่วยพิทักษ์ 2 จุดสกัด 6 ชุดปฏิบัติการในการลาดตระเวนค่ะ แผนออกตรวจลาดตระเวนป้องกันการรักษาป่าและตั้งด่านตรวจชั่วคราวบริเวณเส้นทางในป่าและเส้นทางระหว่างหมู่บ้าน ซุ่มจับซุ่มบริเวณที่ เสี่ยงต่อการลักลอบการกระทำผิดค่ะ บริเวณเส้นทางในป่านะคะ
ครับ
ก็จะมีการตั้งจุดสกัดออกหาข่าวในหมู่ถัดไปค่ะ ผลการรายงานการลาดตระเวน ระหว่างวันที่ 1 ตุลาคม 2563 แผนที่การแสดงการกระจายของปัจจัยนิเวศนะคะ ก็จะมีการเก็บข้อมูลเกี่ยวกับความโต ความสูงของต้นไม้นะคะ เช่น ประดู่ พยุง ชิงชัน แดง มะค่าโมง มะค่าแต้ เก็บข้อมูลแหล่งน้ำ รังผึ้ง พืชอาหารสัตว์ เช่น ลูกไทร ผลกระโบกคอแลน ผลหว้า มะม่วงป่า หมากหม้อค่ะ การสำรวจความหลากหลายของพืชนะคะ เช่น เท่าหลังลาย กล้วยไม้เอื้อง แปรงสีฟัน ข่อยหิน กระพี้จั่น เดือยไก่ ช้างน้าว
ที่ในส่วนของหน่วยงานกอรมนกับหน่วยงานในพื้นที่นะคะ ในข้อแรกในเรื่องของการทำงานตามยุทธศาสตร์ชาตินะคะ ในส่วนที่สองคือเรื่องของการที่เราจะให้ประชาชนเป็นศูนย์กลางในเรื่องของการ เสริมสร้างความเข้มแข็งของคน
ผาเทิบนั่นเองครับ ผาคือหินเทิบคือลักษณะยื่นออกมาครับ ที่นี่มีกลุ่มหินที่เป็นลักษณะนี้มีจำนวน
เออ เออ
60-70 ก้อน เป็นกลุ่มหินใหญ่ครับผม
เออ ผมก็ลูกอีสานผมไม่รู้ไม่เข้าใจว่าเทือกมันไม่น่าจะยื่นอะไรนะ อาจจะมันอาจจะเพี้ยนคำเพี้ยนออกมามั่งขนาดนั้น
ครับผม
ช่างง่อนดูเช่น
เออ
มันคล้ายๆกับคำว่าเทิร์นครับท่าน
กับช่างง่อน
เออ
เทิร์นคือซ้อนกันไม่ยื่น
เออ
ถ้าเทิร์นกันขึ้นไปซ้อนกันขึ้นไปแล้วก็ยื่นออกมา
อืม
ที่นี่ท้องถิ่นที่นี่เรียกว่าเทิบเหมือนทำบ้านทำหลังคานี่ก็เรียกว่าทำเทิบกันแดดกันฝน
เทพ เทพกับช่างง่อนช่างง่อนเนี่ยเหมือนกันนะเทพช่างง่อน
ครับ ครับผมใช่ฮะช่างร่อนกัน
เออ
ทุกก้อนจะเป็น
มอบเครื่องดื่มให้กับ หน่วยอุทยานแล้วก็หน่วยสวป2ครับ ก็เชิญผู้แทนหัวหน้าธนิชัย หัวหน้าสมบัติหัวหน้าวลีก็ได้ครับรับมอบกับท่านรองเลยครับ
ขอบคุณมาก เดี๋ยว ยังไงถ้ามีอะไรนะครับก็คงจะมาเยี่ยมอีกทีนึงนะครับ อันนี้ก็ทำงานให้เต็มที่ก็แล้วกันขอบคุณครับ
มาถามชาวบ้านว่า อุทยานชาติมุกดาหาร ไปทางไหน
อ๋อ
ชาวบ้านไม่รู้
แล้ว
ครับเขารออยู่ชื่อนี้ชื่อ
คือ
แต่อะไรก็
ก็อันเดียวกันกับภูผาเทิบเลยใช่ไหม
อันเดียวกันครับท่านครับ
ผมเห็นเนี่ย
ครับชื่อเดิมมันมุก
อุทยานแห่งชาติมุกดาหารเนี่ย
ครับ
มันมีเหรอผมยังสงสัย
เป็นเจ้า
แต่ของเรามันเขตติดต่อกันเลยใช่ไหม
ครับก็เป็นปลายสุดของเทือกเขาภูพาน นี่ฮะลักษณะของคำเทือกเขาครับ
เลย
ต่อนอนเทิบก่อน เพราะงี้บางคนภาษาถิ่นว่าตูบ นอนตูบนอนอะไรนะฮะต่อจากตัวบ้านแล้วคือลักษณะหินที่มันซ้อนกันแล้วมันยื่นออกมามันคืออะไรเขาตามมาพวกคำว่าเทิบ อยากรู้จักความหมาย เลยแนะนำโอ้
อย่างไอ้อะไรนะอย่างแถวก็แก่งกันหน้าแถวผาแต้มเขาว่า เสาเฉวียงเสา
เขตที่ในอุทยานแห่งชาติหนึ่งอุทยานจะมีอยู่7เขต
เอ๊ะทำไม
ที่เรียกว่าเขตบริการนั่นคือเขตที่เราให้นักท่องเที่ยว
ไม่มีนักท่องเที่ยวมาเที่ยวเลยท่าน
ค่ะเราปิดการท่องเที่ยวในอุทยาน
โอ้เลิกปิดอยู่ใช่ไหม
ค่ะ
15 พฤษภาครับถึง 15 กรกฎาคมมันจะเหมือนว่ายังมาไม่ถึงภูผาเทิบ
พลเมืองพลเมืองพลเมือง ง่ายก็บ่ได้ ยามันก็ทำมันที่เครื่องบินแล้วเรื่องหนาเรื่องหลัง
ต้นไม้ ไทยนั่นแหละ
ใครสลับมือนะทักนะ
เดี๋ยวมานี่
ไปเดินตามตัวตอนแรก ไว้บ้านนะครับ แล้วครับอยู่ที่เครื่องนะ ไปตรงนี้หากันมาก่อน
เห็นมันสมเจียงของจังจะลงน้ำจะดัน ลงอย่างลงน้ำ
บัดไม่เฮ็ดเพ่งเพ่งน้ำเหรอ เลือดหลวงพ่อ อ๋อ หมอบข้านหมอบข้านเลยนะ มันคือสมจริงสมจังเลยนะ ต้องมาเฮ็ดหมองอันนึง สอนกันเลย อยู่ผู้ยุ่งได้เนี่ยขนาดเลย
มันใหญ่อยู่
เห็นอยู่